สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากอาอ้อยเฮ็ดกับข้าวหาให้ยายกินเรียบร้อยลูกหลานแล้ว อาอ้อยอาบน้ำ แล้วอาอ้อยก็สิมาเข้าห้องเย็บผ้าของอาอ้อยนะคะ ย้ายจากตรงที่อยู่หอพักก็มาอยู่บ้านหลังใหญ่ที่พี่สาวเฮ็ดให้ใหม่น่ะพี่น้อง เนี่ยที่พี่น้องถามว่าอาอ้อยหายไปไส นี่ล่ะ อาอ้อยมาเย็บงานผ้านี่นะคะ เนี่ย เย็บกล่องกระดาษทิชชู่นะคะ เนี่ย เพิ่นสั่งทีละหลายๆ นะคะ แล้วก็นี่ อันนี้เฮ็ดยังบ่เสร็จค่ะ อันนี้ก็คือระบายนะคะ อันนี้คือระบาย เนี่ย อันนี้คือห้องเฮ็ดงานอาอ้อยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวนี้เวลานี่ก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่า ละครกำลังเล่นนะคะ เนี่ย อันนี้คือโต๊ะเฮ็ดงานอาอ้อยนะคะ แนวกินก็สิมีน้ำเหยือกหนึ่งค่ะพี่น้อง เนี่ย จะอยู่นี่ อันนี้ยังบ่ได้สมบูรณ์แบบนะคะ อันนี้คือขนมาเฮ็ดชั่วคราว บ่แม่นชั่วคราวหรอก สิถาวรแหละ แต่ว่ายังบ่เป็นรูปเป็นร่าง เพราะว่าอาอ้อยยังบ่ได้ขนมาหมดนะคะ มันสิมีตู้โชว์ติดผนังนี่อีกนะคะ เพราะว่าอาอ้อยยังบ่มีเวลาว่าง ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเย็บตัดผ้า บ่แม่นเย็บตัดผ้า เนี่ย เดี๋ยวอาอ้อยสิได้มาตัดผ้าเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ยังรกอยู่ค่ะพี่น้อง ยังบ่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ที่ว่าหายไปไสก็คือมาเร่งเย็บกระเป๋า กระเป๋าก็มีค่ะพี่น้อง กระเป๋าก็มี เดี๋ยวนี้เย็บเอี้ยมนะคะ เอี้ยมซองใส่ช้อนส้อม แล้วก็กล่องกระดาษทิชชู่ให้ลูกค้าค่ะพี่น้อง กองอยู่เนี่ยจะเป็นผ้าม้วนบักใหญ่เลยค่ะ อาอ้อยก็เฮ็ดให้ลูกค้านะคะ กับน้องสาว กับอาหน่อยสองคนค่ะ นี่นะ มุมเฮ็ดงานอาอ้อยนะคะ นั่งเฮ็ดอยู่หม่องนี้ล่ะ นั่งเย็บผ้าอยู่หม่องนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ละครช่อง 3 กำลังเล่นค่ะพี่น้อง ก็สินั่งเบิ่งไป นี่ เดี๋ยวก็สิได้เมี้ยนเฮ็ดใหม่นะคะ เดี๋ยวขนตู้โชว์มาวาง ตู้โชว์สิอยู่มุมนี้ค่ะ ยังบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย ยาก ยาก ถ้าสิมาเฮ็ดก็เสียเวลาไปนิดๆ หน่อยๆ ก็อาอ้อยก็ต้องมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดผ้านำกันนะคะ นี่ผ้ากองอยู่เนี่ยค่ะพี่น้อง ซอยอาอ้อยเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ พุ้นละประมาณ 6 ทุ่ม อาอ้อยจะเข้านอน ได้มาเฮ็ดเทื่อละชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ยังดีค่ะพี่น้อง บางครั้งก็ตี 1 เลย ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ก็สิโดนนะคะ ก็สิเฮ็ดจนดึกพุ้นละ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดนำกันจ้า นี่ครับพี่น้อง หม่องเฮ็ดอาอ้อยคือหม่องนี้นะคะ เป็นหยังคือต้องได้มานั่งหม่องนี้ เพราะตรงนี้พื้นที่มันหลาย อาอ้อยก็จะมาตัดผ้า เพราะว่าผ้ามันผืนใหญ่ โต๊ะอาอ้อยมันวางบ่พอนะคะ อันนี้เราจะตัดผ้าเฉลียงค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะเฮ็ดระบาย เนี่ย อาอ้อยต้องมานั่งเฮ็ดเงียบๆ ผู้เดียวอยู่ในห้องนี่แหละพี่น้อง ต้องเฮ็ดกลางคืน เพราะว่าหลานค่อยบ่มากวนค่ะ มุมเฮ็ด อาอ้อยพับ อันนี้คือการตัดผ้าเฉลียงนะคะ เดี๋ยวอาอ้อยอุปกรณ์ในการเฮ็ดก่อนเด้อจ้ะ เราจะเอาไม้ทัด ไม้ทัดนี่เราจะเอามาวัดว่าเราจะเอาผ้าเฉลียงนี่ประมาณจักเซนนะคะ อันนี้ผ้าเฉลียงเฮ็ดระบายเอาไว้เฮ็ดประมาณ 8 นะคะ ถ้าสันทกเราก็ 4 ค่ะ เฮ็ดระบายอันอิหยังก็อย่า 8 นี่งามพอดีค่ะพี่น้อง อาอ้อยจะนั่งเฮ็ดผู้เดียวอยู่ห้องจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้ก็เลยมาให้พ่อแม่พี่น้องซอยอาอ้อยเฮ็ดนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ตัด 4 นะคะ เราอยากรู้ว่าเราพับมาให้มันพอกันนะ เฮ็ดแบบสบายสบายเฮาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นระบายของกล่องกระดาษทิชชู่นะคะ ต้องมาตัดเป็นผ้าเฉลียง เวลานั้นก็สิมาอยู่ในห้องนี่ล่ะพี่น้อง แล้วมาหมกมุ่นอยู่ในนี่ล่ะ นั่งเขียนแบบ คิดแบบ เวลาเราตัดผ้าบ่ต้องยกผ้าเด้อ ยกกรรไกรอย่างเดียว มันค่อยตรง นี่ อันนี้คือตัดผ้าเฉลียง เวลาเราตัดผ้าเฉลียงมันจะยืดหยุ่นได้ค่ะพี่น้อง มันจะบ่ทื่อนะ ถ้าเป็นแกนตรงมันจะบ่พลิ้ว นี่คือเฉลียง เราพับผ้าสันทบเลย ตัดเทื่อเดียว การเย็บพวกนี้ มันจะง่ายกว่าเย็บเสื้อผ้านะพี่น้อง เนี่ย อาอ้อยก็สินั่งเฮ็ดอยู่ซี้ กล้องอาอ้อยเริ่มอันนั้นละ นี่พี่น้อง กล้องอาอ้อยมันจะดีดแต๊บ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง จับกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อาอ้อยย้านมันหลุด ยางล็อกมันนั่นค่ะพี่น้อง ยางล็อกมันขาด มันเลยล็อกบ่อยู่ ได้เกิดความระแวงกับโทรศัพท์สิหล่นนะคะ นั่งก้มหน้าก้มตาอยู่ หันไปโทรศัพท์ตกบ่รู้เรื่อง <laughs> จ้ะ ออกมาก็หลายชิ้น เพราะว่าเราพับผ้า พับผ้านะคะ อาอ้อยก็จะกองไว้เป็นอย่างๆ ไป เฮ็ดออกมามันก็จะเป็นผ้าเฉลียง นี่พี่น้อง ในส่วนนี้ก็คือ นี่ผ้าเฉลียงนี่อาอ้อยก็เฮ็ดระบายเรียบร้อยแล้วค่ะ ม้วนกลมเด้อพี่น้อง เนี่ย เห็นว่ามันจะเป็นม้วนกลมนะคะ ใส่ตีนผีม้วน ม้วนริมมันค่ะ เป็นม้วนกลม บ่แม่นม้วนแบนนะคะ พอม้วนเสร็จแล้วอาอ้อยก็จะมาเฮ็ดเป็นระบายเลย เห็นปะ เป็นระบายกล่องกระดาษทิชชู่นะคะ ใส่ระบายมันสิ ทุกกล่องเลยเนี่ย อาอ้อยเฮ็ดนะคะ อันนี้ก็หลายสิบอันค่ะพี่น้องที่เพิ่นสั่งนะคะ เราก็รอเอี่ยม แล้วก็ซองใส่ช้อนส้อมนี่ก็หลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้กำลังใจอาอ้อยเฮ็ดงานของเพิ่นให้สำเร็จให้แล้วเร็วๆ นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง กล่องกระดาษทิชชู่ ผู้ใดสนใจอยากให้อาอ้อยเฮ็ดให้ โอ้ย เบิ่งอาอ้อยเฮ็ดก็ได้พี่น้อง อันยามอาอ้อยเฮ็ดในยูทูบ พี่น้องก็ค่อยเบิ่งไปนำกันนะคะ